สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ นะคะ แป๋วภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ วันนี้ สิบสาม ตุลาคมค่ะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถึงแม้ว่าวันนี้พระองค์ท่านจะไม่อยู่กับเราแล้ว แต่ว่าก็ได้ทิ้งแนวคำสอนต่างๆ มากมายให้กับคนรุ่นหลังอย่างเราได้ปฏิบัตินะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ แม่ผ่องศรี วรนุช ทุกครั้งที่เอ่ยถึงพระองค์ท่านก็จะมีน้ำตา นั่นเป็นเพราะว่าความคิดถึงและความไม่เคยลืมในพระมหากรุณาธิคุณ
รูปของท่านก็ยังอยู่ที่หมอนแม่ ยังนอนกราบอยู่ตลอดเวลา คิดถึงท่าน เพราะว่าอยากให้ประชาชนทุกหมู่เรา เราเกิดเป็นคนไทยให้สามัคคี
น้ำตาแห่งความคิดถึงหวนมาอีกครั้งในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผู้เป็นพระในดวงใจของคนไทยทั้งประเทศ รวมถึงศิลปินแห่งชาติแม่ผ่องศรี วรนุชวัย แปดสิบเอ็ด ปี ที่ยังคงระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่าน เช่นเดียวกับคนไทยทั้งชาติค่ะ
แม่จงรักภักดีนะ ตั้งแต่เจ็ดขวบจนถึงปัจจุบันเนี้ยแปดสิบเอ็ด แม่ก็ยังรักท่านอยู่ไม่อย่าลืม ขอให้เรารักแผ่นดินไทยที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยอยู่ในขณะนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเกิดมาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย ที่เรามีที่อยู่ผืนดินที่อยู่นี่ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมองเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรทั่วทั้งประเทศเมื่อท่านจากเราไปแล้วก็ขอให้เราจงรักภักดีต่อไป แม่จะดูข่าวเสร็จแล้วข่าวพระราชสำนักแล้วแม่ก็นอนละ แต่แม่คิดว่าแม่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย แม่รักผืนแผ่นดินที่แม่เกิด รักพระเจ้าอยู่หัวทุกๆพระองค์ แม่ก็ไปมาแล้วตอนที่เดินสายอะ เล่นตำบลอำเภอจังหวัด บุกน้ำลุยไฟเหมือนกัน แต่ไม่มากเท่าพระองค์เลย ท่านลุยไปหาประชาชนของท่าน ท่านห่วงพระสงฆ์นิกรของท่าน
นอกจากนั้นแม่ผ่องศรียังเผยอีกว่าในช่วงบั้นปลายของชีวิต ตั้งใจจะบวชถือศีลและปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผู้เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย
อีกหนึ่งนักแสดงอาวุโส พี่ตุ๊กเดือนเต็ม นอกจากจะดำเนินชีวิตตามวิถีพอเพียงตามคำสอนของพระองค์ท่านแล้วนะคะ พี่ตุ๊กก็บอกว่ามีอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ที่ถือว่าเป็นบุญอันสูงสุดในชีวิตที่ได้ทำเพื่อพระองค์ท่าน
นักแสดงอาวุโสตุ๊กเดือนเต็มเผยผ่านไมค์ไนน์เอ็นเตอร์เทนด้วยความตื้นตันเป็นบุญที่สุดในชีวิต เมื่อครั้งหนึ่งได้เป็นทีมจิตอาสาร่วมกับสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร สร้างพระโกศจันทร์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งตลอดเวลากว่า แปดสิบ วันแม้จะต้องเจออุปสรรคมากมาย แต่ทุกคนไม่เคยเหนื่อยและท้อ เพราะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือขอทำงานถวาย เพื่อส่งเสด็จท่านสู่สวรรคาลัยอย่างสมพระเกียรติ
ไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ทุ่มหนึ่งกลับบ้าน คือไปทุกวัน แล้วก็แปลกใจมากคือว่าไปแบบมันไม่เหนื่อย มันมีพลัง มีพลัง พอเวลาเรารู้สึกท้อหรือว่าคิดถึงพระองค์ท่านเราก็จะเดินออกมาแล้วก็ไปมองที่หน้าประตูวิเศษชัยศรี แล้วก็เหมือนเติมพลังให้กับชีวิตของตัวเอง ทุกวันที่อยู่ที่ทำงานที่ ไม่ว่าจะ ขัดหรือว่าจะ ทำ มัดลวดหรือว่าจะทาสีหรืออะไรแต่ละชิ้นเนี่ยเรามีความสุขในการที่ทำแต่ในระหว่างที่มีความสุขเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า ยิ่งใกล้เสร็จยิ่งใจหายเพราะว่ามันคือ พอเสร็จแล้วก็คือหมายความว่าพระองค์ท่านคือจากเราไปแล้วจริงๆ แต่ก็เป็นความภูมิใจที่สุดในในในชีวิตนะคะที่ได้ ถวายงานเพราะว่าพระโกศ กับพระหีบเนี่ยเป็นอะไรที่ใกล้กับพระองค์ท่านที่สุดค่ะ
ตุ๊กเดือนเต็มยังบอกอีกว่าชีวิตในทุกๆวันก็น้อมนำคำสอนของพระองค์อยู่เสมอ ง่ายๆก็เรื่องความพอเพียงที่ปฏิบัติมาตลอดเกือบทั้งชีวิตค่ะ
อันที่จริงแล้วนะคะก็ยังคงมีคำสอนอีกหลายหลายข้อเลยนะคะที่คนรุ่นหลังอย่างเราเนี่ยถือปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้จนลมหายใจสุดท้ายเลยทีเดียวล่ะค่ะ เอาล่ะแป๊วพามาต่อกับไมค์ ภิรมย์พรนะคะพี่ไมค์เนี่ยเขาจะมาเล่าถึงเรื่องการทำสวนที่จังหวัดบ้านเกิดของเขาก็คือจังหวัดอุดรธานีก็ด้วยความรักความทุ่มเทให้กับสวนของเขานี่แหละค่ะเขาก็เลยบอกว่าเขาคงจะต้องลดเวลาการทำงานในวงการลงสักหน่อยแล้วล่ะ
อยู่วงการบันเทิงมานานถึง ยี่สิบห้า ปี ไมค์ ภิรมย์พร มีชื่อเสียงจนถูกยกให้เป็นนักร้องขวัญใจผู้ใช้แรงงาน แต่ล่าสุดไมค์เผยว่าเตรียมวางแผนจะลดงานในวงการบันเทิง เพื่อแบ่งเวลาให้กับการทำธุรกิจน้ำปลาร้า และทำเกษตรที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีพื้นที่ถึง สามสิบแปด ไร่ แม้จะมีการทบทวนมาอย่างดีแล้ว อีกทั้งลูกๆยังขอให้พ่อไม่ต้องทำงาน แต่ไมค์ก็เผยว่าใจหายอยู่ไม่น้อยค่ะ
เราก็ไม่อยากจะไปรับงานเยอะแล้วเพราะมันอายุมากแล้วบางทีเราก็ไม่อยากตะลอนตะลอนต้องไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วอะไรเงี้ยมันมัน มันเป็นเรื่องของวัยด้วยมันเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราที่ถามว่าเด็กๆมันก็มีเยอะแยะ ให้เด็กๆเขามายืนตรงทำหน้าที่นะฮะตรงตรงนั้นดีกว่าเราเองไม่ต้องไปแข่งขันกับเด็กๆหรอกเราก็ต้องมีธุรกิจเราทำอยู่อะไรเงี้ยใจหายไหมใจหายครับ คิดถึงเรื่องของความผูกพันระหว่างเรากับแฟนเพลงเหนื่อยกับการเดินทาง บางทีอย่างที่บอกคือ แล้วอย่างคือมันไปเขาเรียกว่า พอเรามีอาชีพเข้ามาหลากหลายเนี่ยเราทำโน่นทำนี่เรามีภาระต้องทำมันก็เลยว่ามันมันมา ตัดทอนเวลาของเราที่จะต้องทำโน้นอ่ะมันต้องมาชะงักเนี่ยมันไม่ได้ทำตรงนั้นหรอกอย่างพี่มาเนี่ยอย่างสมมติว่าทุกวันนี้ขึ้นมาถ่ายละครเนี่ยพอถ่ายเสร็จแล้วพี่ก็ต้องกลับไปที่นาไปดูไปดูเรื่องไรนามันทำให้ห่วงเหมือนกันบางที กลัวว่าเพราะอยู่ที่นั่นไม่มีใครอยู่คือมีแต่น้องชายแล้วก็ทุกคนเขาก็ต้องรอ คำสั่งจากพี่ว่าจะต้องทำอะไรให้วางแผนให้อะไรเงี้ยครับลูกก็บอกว่าพ่อก็ถึงเวลาที่ต้อง หยุดทำงานแล้วก็เพราะว่าพ่อทำงานเหนื่อยมาทั้งชีวิตลูกอยากให้พ่อหยุดแต่พ่อก็ยังไม่หยุดทุกวันนี้ก็อยู่ที่นาก็ทำโน่นทำนี่ทำฟาร์มทำเกษตรอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็วางแผนว่าทำเกษตรทุกอย่างคือเรามองแผนว่าอย่างน้อยคือมันเป็นต้นแบบให้กับชุมชนแล้วในอนาคตถ้าเกิดว่าชุมชนเขาอยากทำด้วยเราก็จะลงไปให้คำแนะนำแล้วก็มาทำร่วมกัน
ส่วนธุรกิจน้ำปลาร้าที่ทำมาได้ เจ็ด ปี ไมค์เผยว่ามาไกลเกินกว่าที่หวังเอาไว้ โดยตอนนี้ได้มีบริษัทเข้ามาช่วยดูแลเรื่องการจัดจำหน่าย ซึ่งจะขยายตลาดได้มากกว่าเดิม ส่วนตนนั้นก็อยู่ในส่วนของโรงงานผลิตคอยควบคุมคุณภาพค่ะ
อันที่จริงอ่ะพี่ไมค์เขาก็ไม่ได้ขัดสนเงินทองอะไรเลยนะคะอยู่เฉยๆจากวันนี้ไปไม่ต้องทำอะไรก็อยู่ได้แต่ว่าด้วยความเป็นคนขยันไงคะพี่ไมค์คือตัวอย่างของความขยันค่ะคุณผู้ชม พามาต่อกับแจ็คแฟนฉันนะคะเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เขาเล่นเรื่องแฟนฉันใช่ไหมคะวันเวลาผ่านมาจนถึงตอนนี้เขากำลังจะมีผลงานหนังอ่าแต่อยู่ในฐานะผู้กำกับค่ะ
ได้ฤกษ์งามยามดีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์แนวตลกคอมเมดี้ชวนหลอนเรื่องแดงพระโขนง ที่ศาลย่านาควัดมหาบุตร กับการขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิตของแจ็คแฟนฉัน พร้อมเพื่อนซีเอ็กวัชรพงศ์ที่งานนี้จัดเต็มขนทัพนักแสดงมาเรียกเสียงฮากันเพียบ อาทิหม่ำจกมก ฮาย อาภาพร นุ้ยเชิญยิ้ม ดีเจพลากุ้ง นายโย่งณนงณพวง ที่จะนำเสนอเรื่องราวของไอ้แดง ลูกชายของนางนาคแห่งทุ่งบางพระโขนง ซึ่งงานนี้ผู้กำกับน้องใหม่อย่างหนุ่มแจ็คขอการันตี นำประสบการณ์กว่า สิบเจ็ด ปีในวงการบันเทิงมาพิสูจน์ความสามารถ แม้ใครจะดูถูกว่าพังมากกว่าปังก็ตามค่ะ
อุ๊ย หนังอะนะ ว ว่าไม่รอดหรอก อะไรอย่างเงี้ย มัน เราไปห้ามเขามาด่าไม่ได้อะครับ เราก็ทำให้มันเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอเขาไปดูอะครับ เขาชอบไม่ชอบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของเขาอะครับ แต่เราก็อยากให้เขาแบบได้ลองแบบเชื่อใจหน่อย มันห้ามไม่ได้ครับที่ ที่คนเขาหมั่นไส้เรา เขาจะมาดูถูกอะครับ เราก็อยากได้แต่ภาวนาว่า อยากให้ไปดู เปิดใจ แล้วก็ดูนักแสดงคนอื่นก็ได้ หรือแบบ แต่ เขา ไม่ ไม่ ไม่อยากให้แบบมาแบบมาว่าอะไรเรา อะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้านลูกทุ่งเชฟบะ ฮาย อาภาพร ก็ขอออกมายืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีญาณทิพย์มองเห็นเลขเด็ด หลังเคยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายงวดติด ฟาดเงินรางวัลร่วมล้านบาทไปแบบสวยๆ จนมีเหล่าแฟนคลับแห่มาขอโชคกันเพียบจ้า
คือจริง ๆ ต้องขอโทษทุกคนด้วยที่ ที่ inbox เข้ามาแล้วขอเลขแล้วเราไม่ได้ให้ เพราะเราก็ไม่มีเลขในใจ เราไม่มีเลขในใจหรอก แต่ว่ามันคลิก สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความบังเอิญ
ซื้อสลากทีเป็นแสนๆแล้วครับ
ก็เขาให้มาเหมา บางทีแฟน ๆ ให้เหมาก็ถูกรางวัลบ้างอะไรเงี้ย รางวัลที่ ห้า เออ มีถูกวันที่ สี่ อยู่ครั้งหนึ่ง อา ก็ถูกกับเขาอยู่นะคุณ รางวัลที่ ห้า ห้า ใบ อย่างเงี้ย เออ มัน มันก็จังหวะของมัน เหมาหมดแผงมันก็ถูกอะเนาะ เออ แต่เหมาทิ้งก็เป็นพันใบ อย่างเงี้ย มันก็ มันก็ต้องมีบ้าง
ก็เพราะได้เงินมาจากการเสี่ยงดวง ฮาย อาภาพรจึงได้นำเงินส่วนหนึ่งมาร่วมทำบุญ และบริจาคให้คนยากจนอีกด้วยค่ะ
จะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศคอนเสิร์ตของศิลปินแห่งชาติท่านนี้นะคะ อาชรินทร์นันทนาครค่ะ ถึงแม้ว่าคอนเสิร์ตเนี่ยจะเดินเลื่อนออกไปเพราะโควิดนะคะ แต่เมื่อชรินทร์อินคอนเสิร์ตหมายเลขที่ สิบเก้า เปิดขึ้น คุณผู้ชมคะ โอ้โห แฟนๆมากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยค่ะ
แปดสิบเจ็ด ยังแจ๋วจริงๆค่ะ ศิลปินแห่งชาติชรินทร์นันทนาคร ที่ขับกล่อมเพลงเพราะในชรินทร์อินคอนเสิร์ตหมายเลข สิบเก้า ที่เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตประจำปี ซึ่งก็ยังอัดแน่นไปด้วยบทเพลงอมตะทรงคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเรือนแพหยาดเพชร น้ำตาแสงใต้ รักแท้อาลัยรัก รวมถึงเพลงเดียวดาย บทเพลงแรกที่ทำให้ชรินทร์นันทนาครเป็นที่รู้จักเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อนสมกับชื่องาน เจ็ดสิบ ปีที่โลกไม่ลืม โดยยังได้ตำนานเสียงขลุ่ยเพื่อชีวิตอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี มาร่วมขึ้นเวทีผสานบทเพลงอันไพเราะอีกด้วยค่ะ
เลี้ยวหา จนที่ว่าชมเจ้า แล หรือ รักแล้วแน่นาย รักเอ่ยลืมง่ายใจ เหมือนเชย
ก่อนจะเพลิดเพลินกันต่อกับอีกหนึ่งแขกรับเชิญ ศิลปินเสียงหวานวงจันทร์ไพโรจน์ที่นอกจากจะโชว์เดี่ยวขับกล่อมเสียงใสผ่านเพลงช่างร้ายเหลือ และกุหลาบเวียงพิงแล้ว ก็ยังควงคู่อาชรินมาในเพลงต้นข้าวคอยฝน ที่เป็นการร้องประกบคู่เพลงนี้ในรอบ เจ็ดสิบ ปีอีกด้วยค่ะ
เอ่ยให้งามเอาตามใจชอบ ยากนักที่น้องจะตอ
รักเรียมคงคอใจเกลียม
บ
อย่าขึ้นอย่าครอเรียน อย่าโอได้เยี่ยมอย่าอย่าเนียมแนงนายเลยนะหัวใจ อย่าน้อย
ถึงจะรุ่นเดอะแต่เลือดศิลปินเต็มร้อย เพราะอาชรินจับไมค์ขับกล่อมเพลงเพราะตลอด สอง ชั่วโมงเต็ม เรียกว่าอิ่มกันทั้งศิลปินและแฟนเพลงกันเลยทีเดียวค่ะ
เพลงของอาชรินในทุกวันที่แป๋วยังได้ยินอยู่นะคะ เพราะว่าพ่อแป๋วว่าเปิดฟังอยู่ทุกวันเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเจอกับข่าวบันเทิงได้ใหม่พรุ่งนี้นะคะ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากับรายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ขอบคุณชุดพิธีกรจากเลเนเรเดส และเครื่องประดับจากทาราทาน สวัสดีค่ะ